โอเค สวัสดีครับ โอเค เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะฮะน้องๆ10 คนเราจะเริ่มสอนกันนะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องหลักๆ ที่คิดว่าจะออกข้อสอบเยอะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ มันเป็นในเรื่องของ การบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่ง รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ สาระสำคัญที่จะออกข้อสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกัน โอเค เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยนะครับ สวัสดีน้องๆทั้ง10ท่านนะฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยนะจ๊ะ เราก็จะติวกันเรื่อยๆจนกว่าจะสอบอ่ะ ก็จะมี หลักๆเลยก็จะมีวิชา POL 2200 กับ 2108 ที่เราจะติวกันเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันสอบ ก็คือ อาจจะติวกันอย่างเงี้ยแหละวันเว้นวันหรืออาจจะทุกวันก็ได้อยู่ที่ว่าพี่จะว่างช่วงไหนก็จะมาสอนน้องๆก็ไม่ต้องห่วงนะก็ ดูจบก็สามารถดูย้อนหลังได้ไม่ได้ลบไปไหน เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ เข้ามาดูกันได้โอเคเรามาเริ่มเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ การบริหารราชการแผ่นดินวิชา POL 2108 วิชานี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างหลายเรื่องมากๆเราจะมาพูดในเรื่องที่ คิดว่าน่าจะเป็นข้อสอบก็คือการบริหารราชการแผ่นดินนั่นเอง โอเค ปูพื้นฐานกันก่อน การบริหารราชการแผ่นดินคืออะไร มีใครรู้บ้าง ก็ต้องแยกก่อนนะ การบริหารราชการแผ่นดิน อย่างที่เรารู้กันนะว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มันแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือประกอบไปด้วยส่วนกลาง ภูมิภาค แล้วก็ท้องถิ่น นี่คือโครงสร้างใหญ่โครงสร้างหลักของมัน การบริหารราชการแผ่นดินแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือ ส่วนกลาง ภูมิภาค แล้วก็ส่วนท้องถิ่น พวกนี้เป็นข้อสอบได้หมดเลยพี่ก้าบอกได้เลย เพราะว่ามันเป็นสาระสำคัญที่ค่อนข้างที่จะ เป็นใจความสำคัญของมัน คือเราต้องรู้ก่อนว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มันมีลักษณะโครงสร้างยังไง แบ่งออกเป็น3ส่วนประกอบไปด้วยส่วนกลางภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่น ส่วนภูมิภาคประกอบไปด้วยอะไร ส่วนกลางก่อน ส่วนกลางประกอบไปด้วย 1กระทรวง 2ทบวงเดี๋ยวนี้ทบวงไม่มีละ 3กรม แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่ง มันเป็นส่วนพิเศษขึ้นมาก็เรียกว่าสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเขามีสถานะเนี่ย อำนาจเนี่ยเทียบเท่ากับกระทรวงเลย ไม่แน่นะอาจจะออกข้อสอบสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นหน่วยงานที่มีสถานะเทียบเท่ากับ อะไร ก็อาจจะเป็นข้อสอบได้เช่นกัน ดูไว้เลยตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นส่วนที่แบบ หลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นข้อสอบได้ ส่วนภูมิภาคประกอบไปด้วย จังหวัด แล้วก็อำเภอ ส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วย อบจ.อบจ.ย่อมาจากอะไร องค์การบริหารส่วน จังหวัดนั่นเอง 2. อบต.ย่อมาจากองค์การบริหารส่วนตำบล อบจ.อบต.เทศบาล เมืองพัทยา แล้วก็อะไร กรุงเทพมหานครหรือกทมนั่นเอง เรามาดูในเรื่องของ ส่วนกลางกันก่อน เรารู้แล้วว่า ส่วนกลางเนี่ยประกอบไปด้วยกระทรวงทบวงแล้วก็กรม แต่เรารู้ไหมว่า ส่วนกลางเนี่ยเขาบริหาร หน่วยงานภายในองค์กรเนี่ยด้วยหลักการอะไรตอนนี้เราก็จะมาแยกในเรื่องของ หลักการละ หลักการในการบริหารราชการของส่วนกลางเนี่ยเขายึดหลักการที่เรียกว่า รวมอำนาจนั่นเอง การรวมอำนาจคืออะไร การรวมอำนาจมันคือการที่ส่วนกลางเนี่ย รวมอำนาจ ในเรื่องของการสั่งการ รวมอำนาจการสั่งการอำนาจทางด้านการต่างประเทศ อำนาจทางด้านการบริหาร ทางการทหาร อะไรหลายๆอย่างเนี่ย การโยกย้ายตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งมันเป็นอำนาจของส่วนกลาง รวมไว้ที่ส่วนกลางซึ่งส่วนกลางก็ประกอบไปด้วย กระทรวงทบวงและก็กรม กระทรวงปัจจุบันก็มีเยอะมากกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมซึ่ง กระทรวงพวกนี้เนี่ยมันมีอำนาจในการสั่งการหน่วยงานที่ มีอำนาจรองลงมาเช่นทบวงหรือกรมนั่นเอง เห็นไหมกระทรวงมีอำนาจสูงสุดนะ ให้เห็นภาพง่ายๆมีอำนาจสูงสุดมีอำนาจในการสั่งการทบวงมีอำนาจในการสั่งการกรมต่างๆนั่นเอง แม้กระทั่งมีอำนาจในการสั่งการ ส่วนภูมิภาคด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่จะ ไล่ ในเรื่องของ สายอำนาจบังคับบัญชา อย่างที่เรารู้นะว่าการรวมอำนาจเนี่ยมันนิยามของมันเนี่ยมันคือการรวมอำนาจการสั่งการต่างๆเนี่ยไว้ที่ส่วนกลาง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนพี่จะบอกพี่จะเขียนในเรื่องของ เหมือน เนี่ย เขียนเป็นแท่งสูงๆอันนี้คือ กระทรวง อันนี้ก็คือ กรม อันนี้ก็คือจังหวัด กรมเนี่ยไอ้กระทรวงเนี่ย เป็นหน่วยงาน ราชการที่มีอำนาจในการสั่งการเนี่ยสูงที่สุดในสายการบังคับบัญชาเขาก็จะมีอำนาจในการสั่งการกรมก็คือสั่งการเจ้าหน้าที่ หรือข้าราชการในกรม และกรมก็อาจจะมี อำนาจในการควบคุม ของ ข้าราชการในจังหวัดอีกทีหนึ่ง เนี่ยเขาเรียกว่า ลักษณะของการรวมอำนาจนั่นเอง ก็คือผู้บังคับบัญชามีอำนาจในการสั่งการเต็มแบบสูงสุด นี่คือลักษณะของมัน พอเข้าใจเนาะ ไม่ยากหรอก โอเค ส่วนกลางผ่านไปแล้วหลักการรวมอำนาจผ่านไปแล้ว ต่อไปส่วนภูมิภาค หลักการของส่วนภูมิภาค ยึดหลักการที่เรียกว่าการแบ่งอำนาจ แบ่งอำนาจยังไง ส่วนภูมิภาคเนี่ยประกอบไปด้วยจังหวัดและอำเภอ คือการบริหารราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยมาเป็นการแบ่งอำนาจจากส่วนกลางมาบางส่วน เดิมในส่วนกลางมีอำนาจเต็มในการสั่งการใช่ไหมในหน่วยงานของเขา ส่วนภูมิภาคเนี่ยจึงต้องแบ่งอำนาจของส่วนกลางมาบริหารในส่วนภูมิภาค เหตุผลที่ต้องแบ่งอำนาจก็เพื่อ ลดภาระนั่นเอง ลดภาระของ ส่วนกลาง ส่วนกลางเนี่ยมีอำนาจเยอะมากๆ ส่วนภูมิภาคจึงแบ่งอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากส่วนกลางมา เหตุผลเพื่อเป็นการลดภาระ ราชการของส่วนกลางลง โดยบริหารในยึดหลักการที่เรียกว่าการแบ่งอำนาจ ก็คือการลดภาระ ก็คือการแบ่ง อำนาจ แบ่งอำนาจ และ การบริหารบางส่วน มาจาก ส่วนกลางนั่นเอง นี่คือ หลักการแบ่งอำนาจและจุดประสงค์ของเขา ต่อไปส่วน อะไร ท้องถิ่น ท้องถิ่นเนี่ยยึดหลักการที่เรียกว่าการกระจายอำนาจ ยึดหลักการที่เรียกว่าการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจคืออะไร การกระจายอำนาจคือลักษณะของการบริหารราชการแผ่นดิน ในส่วนท้องถิ่น โดยส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจ ในการ บริหาร และ การจัดการ ในท้องถิ่น อย่างเต็มที่นั่นเอง แล้วลักษณะอะไรที่เป็นการบริหารราชการท้องถิ่นในรูปแบบของการกระจายอำนาจ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น หลักๆเลยก็คือส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีอำนาจในการจัดการเลือกตั้ง เช่นเลือกตั้งอะไรเลือกตั้งนายกอบต.เลือกตั้งนายกอบต.เลือกตั้งนายกเทศบาลเลือกตั้งนายกเมืองพัทยา เลือกตั้งผู้ว่ากทมอะไรพวกนี้เนี่ยเลือกตั้งสทสจ อะไรที่เป็นการเมืองส่วนท้องถิ่น เนี่ยคือลักษณะที่ส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะจัดการเองได้ มีอำนาจในการจัดเก็บภาษีท้องถิ่น ภาษีท้องถิ่น มีงบประมาณท้องถิ่น แม้กระทั่งการจัดตั้งสหการณ์ก็ถือว่าเป็นหน้าที่เป็นอะไรที่ส่วนท้องถิ่นสามารถทำได้เช่นกันพวกเกี่ยวกับวิสาหกิจในชุมชนวิสาหกิจในท้องถิ่นพวกนี้ก็สามารถทำได้ จัดเก็บภาษีแต่ภาษีโรงเรือนภาษีน้ำมันภาษีที่ดินในส่วนท้องถิ่นก็สามารถทำได้เช่นกัน นี่คือลักษณะพื้นฐานของ การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องถิ่นในรูปแบบของการ กระจายอำนาจ และเรามาดูกันว่า ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยในแต่ละหน่วยงานเนี่ย ใครเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในหน่วยงานราชการนั้นๆ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะถึงเรื่องนั้นเราไปอีกเรื่องหนึ่งก่อน ก็คือสายการบังคับบัญชา สายการบังคับบัญชา เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า เพื่อให้ง่ายความเข้าใจกระทรวง ทบวง กรม จังหวัด อำเภอ ท้องถิ่นก็อบจ.อบต.กทม.เทศบาล แล้วก็พัทยา สายการบังคับบัญชาเริ่มตั้งแต่ส่วนกลางความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับภูมิภาคก่อน เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เรียกว่าการควบคุมบังคับบัญชานั่นเอง การควบคุมบังคับบัญชาภูมิภาคกับส่วนท้องถิ่นมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เรียกว่าการควบคุมกำกับ การควบคุมบังคับบัญชาคืออะไร เริ่มจากควบคุมบังคับบัญชาก่อน การควบคุมบังคับบัญชาเป็นลักษณะความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา ลักษณะเด่นๆก็คือ ผู้บังคับบัญชา มีอำนาจ ในการ สั่งการ โยกย้าย แต่งตั้ง สอบสวน และอีกหลายอย่างเลย โยกย้ายแต่งตั้งสอบสวนตัดเงินเดือนลดเงินเดือน ปลดลาพักราชการ สอบสวนตั้งคณะกรรมการอะไรพวกนี้เนี่ยคือส่วนที่ ผู้บังคับบัญชาเนี่ย คือการควบคุมบังคับบัญชาเนี่ยคือหน่วยงานที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ยสามารถที่จะ กระทำได้ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจ ระหว่างส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค เมื่อเราเห็นภาพที่ชัดเจนเนี่ยส่วนกลางประกอบไปด้วยกระทรวงทบวงแล้วก็กรม ส่วนภูมิภาคประกอบไปด้วยจังหวัดและอำเภอเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อหลักการควบคุมบังคับบัญชาเอามาใช้เนี่ยกระทรวงสามารถสั่งการ ข้าราชการในจังหวัดได้เช่นอะไรอ่ะ กระทรวงสั่งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด กระทรวงสั่งโยกย้ายนายอำเภอเป็นต้นอันนี้คือการยกตัวอย่าง เพราะว่า ถ้ามองในลักษณะของข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ย ข้อสอบมันอาจจะไม่ได้ถามแบบเป็นภาพใหญ่ขนาดนั้นมันอาจจะถามลงลึกว่า ข้าราชการคนนี้เนี่ยอย่างเช่น อะไรดีอะ อย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย สามารถสั่งโยกย้ายนายอำเภอได้ไหมคำตอบคือได้เพราะว่าเมื่อเราเอาหลักการควบคุมบังคับบัญชามาจับ ในตัวโครงสร้าง3ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นทันทีว่าความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับภูมิภาคเนี่ยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เรียกว่าการควบคุมบังคับบัญชานั่นเองเพราะฉะนั้นสามารถกระทำได้ และหลักๆเลยนะข้อสอบเนี่ยมันอาจพี่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ถามเป็นความจำแบบ 100% เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือทำความเข้าใจของลักษณะความสัมพันธ์ เข้าใจในหลักการของโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินเพราะถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้อย่างถี่ถ้วนเนี่ยเวลาเราไปเจอข้อสอบไม่ว่ามันจะพลิกแพลงยังไงเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบคำถามในสิ่งที่เขาถามได้ ต่อไปก็เรื่องของอะไรการควบคุมกำกับ ต่อไปการควบคุมกำกับคืออะไร การควบคุมกำกับเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างส่วนภูมิภาคกับส่วนท้องถิ่น แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเช่นกัน ก็คือกลางกับท้องถิ่น ภูมิภาคกับท้องถิ่น การควบคุมกำกับเนี่ยจะแตกต่างจากการควบคุมบังคับบัญชาตรงที่ว่า การควบคุมกำกับเนี่ย ควบคุมกำกับเนี่ยไม่สามารถที่จะไปโยกย้ายไปล้วงลูก ไปแต่งตั้งอะไรเขาได้ การควบคุมกำกับเป็นการแค่ ที่ ผู้บังคับบัญชา มีอำนาจ แค่ การควบคุม ดูแล ให้ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นเอง เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนก็คือ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ย มีอำนาจแค่ดูแลห่างๆดูแลหน่วยงาน ส่วนท้องถิ่นเนี่ยห่างๆให้กระทำการให้มันชอบด้วยกฎหมายแต่เขาไม่มีอำนาจไปโยกย้ายไปสั่งการไปแต่งตั้ง ไปปลดประจำการอะไรได้ เว้นเสียแต่ว่า ข้าราชการในส่วนท้องถิ่นบุคคลนั้นหรือหน่วยงานนั้นเนี่ยกระทำการใดๆเนี่ย ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือกระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง ส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคก็มีอำนาจที่จะ แต่งตั้ง คณะกรรมการในการสอบสวนและตรวจสอบก็ได้ มันมีข้อยกเว้นไงเพราะว่าการควบคุมกำกับเนี่ย มันเป็นการควบคุมที่ไม่ให้ส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจเกินขอบเขต ถึงแม้ว่าในส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะได้ขึ้นชื่อว่ามีการบริหารราชการแผ่นดินด้วยหลักการกระจายอำนาจแต่มันก็ไม่ใช่กระจายอำนาจแบบ 100% เพราะว่าส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังมีการถูกควบคุมกำกับด้วย เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าหน่วยงานที่ควบคุมกำกับ ในการบริหารของส่วนท้องถิ่นเนี่ยเช่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีอำนาจในการควบคุมกำกับหน่วยงานราชการในส่วนท้องถิ่น นี่คือการยกตัวอย่างนะ ก็อาจจะเป็นข้อสอบได้ก็อาจจะเขาอาจจะถามก็ได้หน่วยงานไหนมีอำนาจในการควบคุมกำกับ หน่วยงานไหนมีอำนาจในการควบคุมกำกับ ส่วนท้องถิ่นก็คือ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเอง ถึงไหนละ มาดูในเรื่องของ ตรงนี้ กระทรวง บุคคลสำคัญแล้วกันก็เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือแบบ EP 1 ไม่ยาวสั้นๆกระทรวงทบวงมันยกเลิกไปแล้วขอไม่เอามาพูดแล้วกัน กรม พวกนี้ถูกจัดได้เป็นส่วนกลาง ภูมิภาคล่ะ ก็ประกอบไปด้วยจังหวัด อำเภอ ท้องถิ่น ประกอบไปด้วย อบจ. อบต.กทม.เทศบาล แล้วก็พัทยา กระทรวง ใครเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด รัฐมนตรี จดไว้ด้วยนะเราต้องรู้ด้วยว่าสายการบังคับบัญชาผู้มีอำนาจสูงสุดใน หน่วยงานนั้นๆเนี่ยคือใคร กรมอ่ะคือใคร อธิบดี จังหวัดล่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัด บอกไว้ก่อนว่าผู้ว่าเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง ยกเว้นกรุงเทพ กรุงเทพเนี่ยผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าเรื่องกัน อำเภอก็มีนายอำเภอ ซึ่งนายอำเภอก็จะมี ปลัดอำเภอเนี่ยเป็นผู้ช่วย ปลัดอำเภอเนี่ยเป็นผู้ช่วย ส่วนท้องถิ่นก็มี นายก อบจ. อบต.ก็มี นายก อบต.กทม.ก็มีผู้ว่า มาจากการเลือกตั้ง ทำไมถึงผู้ว่ากทม.มาจากการเลือกตั้งต้องขอบอกก่อนว่า กทม.เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น พื้นที่ปกครองพิเศษ เขาเรียกว่ากทมเนี่ยเป็นพื้นที่ปกครองพิเศษซึ่งมันจะต่างจาก ส่วนท้องถิ่นอื่นๆ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ผู้ว่าเนี่ยมาจากการเลือกตั้งซึ่งต่างจากจังหวัดอื่นๆซึ่ง เขาอยู่ในส่วนภูมิภาคไงแต่กทมเนี่ยคือเป็นเขตพื้นที่ปกครองพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าจึงต้องมาจากการเลือกตั้ง ต่อมาก็เป็น นายกเทศมนตรีใช่ไหม ให้เป็นนายกเมืองพัทยา โอเค นี่แหละคือสาย ของผู้มีอำนาจในแต่ละหน่วยงาน ก็จำจดจำไปด้วย อย่างเขาถามเนี่ยปลัดอำเภอเนี่ย มีอำนาจอะไร ในอำเภอและมีความสัมพันธ์อะไรกับนายอำเภอก็อาจจะเป็นข้อสอบได้เหมือนกันข้อสอบมันอาจจะถามละเอียดเพิ่มขึ้น ผู้ว่า กทมกับผู้ว่าจังหวัดนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรข้อสอบก็อาจจะถามแนวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ ซึ่งเราก็ต้องรู้ก่อนว่าข้อแตกต่างของพวก ผู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรอย่างผู้ว่า จังหวัดนี้ที่ไม่ใช่กทมเนี่ย เขาเป็นข้าราชการที่ ถูกส่วนกลางซึ่งสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้แต่งตั้งให้มาประจำการในจังหวัดนั้นๆ ส่วนผู้ว่ากทมเนี่ย ซึ่งกทมเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ปกครองพิเศษดังนั้นผู้ว่ากทมต้องมาจากการเลือกตั้งซึ่งไม่ใช่มาจากการแต่งตั้งเพราะว่าผู้ว่ากทม ไม่ได้ถูกส่วนกลาง ควบคุมบังคับบัญชานั่นเองเพราะฉะนั้นในกทมจึงเป็นเขตพื้นที่ปกครองพิเศษ ซึ่งมีบทบาทอำนาจในการบริหารและการแผ่นดินในรูปแบบที่เรียกว่าการกระจายอำนาจนี่ก็คือนิยามของมันหลักการของมันพอเรารู้แล้วเราก็รู้ทันทีว่าข้อแตกต่างระหว่างผู้ว่ากทมกับผู้ว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างนี้นะ ไอ้จังหวัดอื่นๆมาปกครองด้วยรูปแบบที่เรียกว่าแบ่งอำนาจไอ้จังหวัดกทมเนี่ยมันปกครองด้วยรูปแบบที่เรียกว่าการกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นมันถึงแตกต่างกัน แต่แล้วข้อสอบวิชานี้มันไม่ใช่เป็นข้อเขียนแล้วไงถ้าข้อเขียนเป็นแบบนี้เราอธิบายได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นข้อสอบปรนัยคำถามเขาอาจจะไม่ได้ถามเป็นเชิงความจำและอนาคตพี่คิดว่าอย่างนั้นเขาอาจจะถามแบบเข้าใจแบบเนี้ยเป็นเชิงเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็ต้องเข้าใจหลักการแล้วเราถึงจะสามารถที่จะตอบคำถามในข้อนั้นๆได้รู้หลักการก็จะทำข้อสอบได้ไม่ยากวิชานี้ โอเคหมดแล้วเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน เดี๋ยว EP 2เดี๋ยวพี่ไปหามาก่อน ว่าจะสอนเรื่องไหนที่คิดว่ามันจะเป็นข้อสอบโอเค ก็ใครมีคำถามอะไรถามพี่ไหม มีไหม เห็นไม่มีใครพิมพ์อะไรมันเลย เดี๋ยวจะมีคำถามอะไรก็ ถามมาในแชทได้นะครับ ส่วนไอ้ไฟล์ที่สอนวันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอไปรวบรวมแล้วก็ ทำเป็นไฟล์ JPEG ทำเป็นไฟล์รูปภาพแล้วลงให้วันสองวันนี้แหละ ก็เดี๋ยว EP 2 จะสอนเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจได้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน วันไหนดีไม่รู้เดี๋ยวประกาศแล้วกัน ยังไงก็ ไปตั้งใจอ่านหนังสือแล้วกันนะครับแต่วันนี้พี่ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ